โอ้โห โอ้ย พี่น้องเอ้ย อืม พานตั้มนะครับ โลกว่าไปแล้วเนาะตัวนี้
อ้าว โอ้โห
โอ้
โอ้โห
โอ้
ใส่ต้องต้องใส่ผมจัดไป้แล้วครับหนึ่งโอ้โหไซส์โลกว่ากับสองโลครับผม
โอ ย โอ้
พี่พี่พี่เป็นไง
สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสุขคนสวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ มาแล้วมาแล้ววันนี้นะครับอากาศ ยี่สิบองศา อ่าเจอแล้วครับลุงติ้ง เฮ้ยมาแล้ว
สวัสดีครับ เซียนใหญ่
อ่า ตอนนี้มี ทีมงานเมียจมหนึ่งสองสามสี่
เจ็ดชีวิต
ห้าหกเจ็ด
มันเนี่ยเจ็ดเซียนมันเนี่ยเจ็ดเซียน
เจ็ดชีวิต นองกับประมาณ
คัดมาดีที่สุดเมื่อวานนี่คัดทีมไปละสอง
สิบแปด
อ่อน
คูณสามสิบ
แล้วก็รับมาเพิ่ม
สิบแปดเมตรคูณสามสิบนะครับ
ทีมสาม
อ่ะนี่คือบรรยากาศนะครับทั่วไปป่วยก็มาครับนะ
โอ้ย
ลิมลิง เมื่อนี้เด็ด
ลิงเซียริมลิงเซียนครัวครับ
ตรงกลางเลยเป็นบอก
กลางเลยแหละ
ไม่มาใกล้เพื่อนเลย
อ๋อ
ไปเปลี่ยนดิไปเด้
ผ่านวัน นะครับผ่านตั้ม
โอ้ยตาย
โทรไม่รับสาย
โทรไม่รับสาย
ผมเลยได้จ้างหมอดู
เอากระบอกพิกัดเออเลยเด้กระว่างนี้
ผ่านพีทนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวนี้มัน มัน
ผ่านในมือนี้หยุดงานมาเลยนะครับ ทางพุทธกับผ่านนกนะครับมือค้ำค้างกุ้มใจเมื่อวานนี้
ไม่ได้กุ้มไม่ได้กุ้มผ่านตลอด
เออ นะครับก็มีกลุ่ม
ยังไกลยังไกล
จับกลุ่มกันมา
ผมง่ายๆดอก
มื้อนี้จักบาทก็มื้อนี้ฮะ
สี่พัน
ฮะ
สี่พัน
สี่พัน สี่พันเจ็ดคน
สามร้อยแปดสิบไอ้ห้าร้อยแปดสิบ
ห้าร้อยแปดสิบพันป่วย
เก็บไม่
ไม่ถอยครับสู้ตายครับเจ็ดคนนะครับเจ็ดชีวิต
เจ็บไม่เคยจำ
ฮะครับเดี๋ยว
เมื่อ
ก็
ปีปีนั้นนะฮันจะเป็นฟอร์ด
มาฮอดแล้วก็อบอุ่นร่างกายสักน้อยอากาศมันค่อนข้างที่สิหนาวนะครับจังน้อยก็
โอ้ไม้ยังมียักษ์อันบันไดนี่ยังอยู่
คาดว่าสิแดดที่ออกนะครับทางนี้
ปีแล้วนี่คว้าลงไปแห่จนปวด
มันใกล้ภูเขานะครับใกล้กับภูพานมาเลยนะครับห่างจากภูพานมาประมาณสามกิโลเมตร ใกล้
ย้อนเถอะ
อ่างเก็บน้ำห้วยเดียกนะครับ
ปลานี่แล้ว
นะครับ
ปลาดีนะเรียก
ตำหนักภูพานราชนิเวศนะครับ ยานอวกาศก็เริ่มลงน้ำแล้วนะครับนะ
เตรียมแฮเตรียมแฮ
อืม
เอาไป
เอาตีเมใช่ไหมตีเมเสีย
เตรียมแห่ขึ้นซอกแล้วนะครับนะ
เธอได้ความบาดหนึ่งกับงานยาก
ฟังเสียงนับนะครับจากคณะกรรมการหมู่บ้านนะ
โอ้ยมันก็ความสูงเนี่ยเดี๋ยว
มันโกบโลดแล้วโกบโหมันโลดถ้ามันหอดฮะ
เราต้องเบิ่งความพร้อมนะครับนะว่า ผ่านวันนี่ก็ยังไม่ได้ขึ้นซอกนะครับนะ ถ้าสิเป็นเร่งเล่าเพิ่นลายเพิ่นก็สิให้เพราะว่าเมื่อวานนี่แพ้เต็มโตเลยจานวันมือหนึ่ง
โอ้ยประเกติซักกับพี่นกเสือไม่ได้เต็มเด้อ
อืม
ไม่มีร่องรอย
ไม่มีร่องรอยคือเก่าเป็นบ่
กับไล่เด้อมึงว่า
อ่าทุกคนพร้อมไหมยัง
เอานับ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 
เร็วๆไม่ไพ่
หนึ่ง ขึ้นซอกขึ้นซอกขึ้นซอกเดี๋ยวมันครบกูคนก่อน
แม่เฮ้ยโว้ย
อันนี้ละมามันยากเพ่นี่นะ
โอ้ย
ห่านห่าน ไฮเทคแล้วบานี้
ไปเต็กได้น้ำล้มได้เพนี่
เอานับ
หนึ่ง
เอาซับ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 
สอง สาม โอ้โหโอ้โห ป่วยป่วยกับป่วย
ใจเย็นแห่เดียว
แห่แรกนะครับแห่แรกแห่แรกนะครับ
แค่เกาะเดียวคนบุบบับเลย
วันนี้ก็เดินทางไกลนะครับ มาต่างถิ่นเลยละครับคนละ ตำบล อันนี้บ้านดงคุมข้าวตำบลห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
เพิ่นไปจะย้ายเปล่าพี่
พีทซิ่วก็อยู่ฝั่งพุ่นนะครับเคย กวนบุญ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 
ตึกตัดรูปตึกตัดจะปลาน้อยนี่
โอ้ยหลอดไปปุ๊ดป่าน้อย
โอ้
ว้าว
โอ้โห
โอ้
โอ้
โห
อือหือ พานนกทุกคน
ก็ได้มานั่งพักตายได้บาท
พานจานกับไม่น้อยหน้านะครับนี่นี่นี่
สาม
สามโอ้พี่พี่พี่ตกละ
อืม
เก็บกับพัดเอาตัวเลือเหยื่อกับเอาตัวละน้อยกับเพื่อจะผ่านกับผ่าน
โอ้ยปลาหลอดเหได้นี่
แม่หลอดเห็น
ได้พอโตโห
เลย
อืม
ขยันว่านแน่นอนแล้วมึงนี่ฮะ
น้องในของเราก็ด้วยความหิวกระหายอย่างรวดเร็วบาทที่สองนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเร็วกว่าหมู่มือนี้ ปกตินี่ก็เซียนเย็นแล้วนี่ อ้าวลุงติงกับบ้าที่สองคือกันนะพี่น้อง จมแห่แห่ห้างโพด มาเบิ่งพานตั้มนะครับนะ โอ้โหขึ้นฮอตจอมครับ ปีลึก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 
โอ้ยขึ้นลมก็พี่แล้วจะมาคัดเก็บนะ
เออ เออ
กองอยู่นี่ก่อน
เออเออ
กองอยู่นี่ก่อน
โอ้โห พี่น้องเอ้ย
เหนื่อยแล้ววะ
อืม
พี่แล้วจะคัดเอา
พานตั้มนะครับ
อันนี้มัน
ลึกลือ
คือแล้ววะแต่ว่าคอยก็อาจจะปลาเหยื่อปลาเรือละ
ทิปแล้ววะ เศร้าเลย ตัวดีตัวดี
โอ้โห
อ้าว
แห่แรกของพานตั้มนะครับนี่
เร็วๆหน่อยได้ได้ปลาได้ปลาอะไร
อันนี้จักเส้นตัวนี้
หกเส้น
หกเส้นนะครับเหมาะสมเลยกับปลาขนาดนี้นะครับปลานิ่นล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยครับ
ตัวไหนไปเราก็ไม่ว่าอะไรไปเถอะ ไปเถอะทั้งคู่
ปลานี่ปลาเข็งนี่
ตัวไหนตัวใหญ่เราก็เก็บตัวไหนน้อยเราก็ปล่อยมันไป
ใหญ่ปล่อยน้อยกิน
ผ่านวันถึงกับปวดใจเปลี่ยนแห่ทันทีทันใดนะครับนะ
ตัวเก่าครับ
ตัวเก้าบ่
ครับ
ก็มาเซ็กเบิ่งตัวเก้าแห่เก้าเพิ่นนะครับ ว่ามันสีซ้ำใด ลงคลองเรียบร้อยมันบ่
อือไฟอะไรขึ้น ไฟใหญ่
มีไฟบ่
มีไฟแล้ว
จานวันว่ามีไฟแล้วนะครับนะมีไฟแล้วนะครับจวดจ้าดฟาดบึ้มเสียง ลุงติ้งเดี๋ยวเป็นอะไร
เด้อป่ามันมันปิ้งมือนี่เถอะ ว่าลงในใจก็คือเก่า
จ้อยแว่มอยู่บ่
คือเก่า
หนึ่งตัว
ปลาสามตัวสี่ตัวนี่ลบมาคือเก่า เก่านี่
จานวันจานวันว่ามีไฟนะครับ พี่น้องคนมีไฟจานวันนี่ สิลอกตัวเองหรือสิลอกผมก็ยังโมหูเลยนี่
ไอ้ปลาช่อนตัวนั้นปล่อยลงไปใครจะได้วะ
เอ็มนานา
เอ็มปลาแรกอ่ะ
ตึกตักอยู่บ่จานวัน
จะได้ปลาช่อนตัวนั้นมา
อืม
ยกมึงง่ายไม่ได้ปลาช่อนนะ
ปล่อยไปที่ว่าไป
ปล่อยมาที่ว่าว
อืม
ย่าไปเอาโหมันดิกขี้ตมไว้แหน่ไปเผากินเท
ว้าว
เกาะลาย
โอ้ยโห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 
มันมีสู้กับมัน
ว้าวอันนี้เลยครับผมโอ้โห
ผ่านตั้มยังเก็บบ่หมดนะครับนะ
ได้ดอก
ไม่ใช่ใช้เผานะใช้ตากแดด
เกาะดิ
เออบอกวันอยู่ในโรงเอาหรือเฮ้ย
โอ้เมนูปลาแห้งเลยครับผม
บริไทยได้
เฮ้ย ในที่สุดก็คือคอนเทนต์นะครับนะลอกให้ผมอยู่ผมก็สิไปนะครับ หมดเชื่อแล้วครับ เปลี่ยนมุมนะครับ
เปลี่ยนมุมก่อนที่มา
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมนะครับ เฮาก็สิไปตามวิธีของ ยูทูบเบอร์ พี่น้องเอ้ย
ใช้ใครคนผมเลยต้องใช้ครับต้องใช้ตัวช่วย
อืม เป็นไงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพอได้แจวครับผม
พอได้แจว โอ้ วันนี้มากับบ่าวบี้นะครับนะ
โอ้ยข้ามเห
เพิ่นลอยมาโทรศัพท์กับบ่รับ ผมก็บ่ได้โทรหาเพิ่นดอกเพราะว่าเห็นเพิ่นวิ่งแล้วนะในเฟซผมก็บ่ได้นั่น
ลูกพี่ก็ลงไปไกลเด้ของอ่ะ
โอ้โห
มันสิบ่ได้ถ่ายอย่างไรบาทเนี่ยมันจะเก็บน้ำปลาให้
เซียนนก ยังบ่หมดอยู่ ภายในบ้านที่สามพี่น้องเอ้ยผิดปกติแล้วเด้อสู่เจ้าเด้อ นี่คือไวแท้บุญเย็นนี่ อือหือ
เอาตัวใดน้อยๆถูกกัน ปลายเพี้ยตัวใหญ่ก็เก็บไว้ข้างล่างไว้จะมา เก็บเอาคว้าก่อน
พานนกครับเต็มแผ่นดินเลย งวดนี้
โอ้ปลาปีแล้วปลาน้ำปลาเยอะปลาปีเหนียวแห้ง
อื้อหือ กูครับ
ขาวพเนอะ
ข่าวเต็มพื้นดินเลยนะครับ ผมมาเบิ่ง
ขาวทั่วแผ่นดิน
มาเบิ่งความแตกต่างภายในนี่ปกตินี่ บ่เกินสองนะครับนี่สามสี่ก็ไปละ อืม เมื่อนี้ก็คาดว่าน่าที่ อ้อมเลาะนี่แหละเนาะ เฮ้ย
นั่นละนั่นละกูเก่าอ่ะนั่นละปัญหาคือตัวนั้นน่ะ
โอ้ โหโห โหโห
มันนิ่งปลาหา
สิ่งที่ต้องการเพิ่นเว้าฟังเขาเว้าคำจา
ยิ้มได้หรอบ่ ยิ้ม
โอ้โหดึกดัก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 พี่น้องเอ้ยโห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 
โอ้ยจมมาลาบลาบ
อือหือ เขา เคยกวนบุญนี่ก็ยังนิ่งนะครับเพิ่นเป็นคนนิ่งนะครับขี่รถมาไก่
นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนเดี๋ยวเสือตกใจ
เดี๋ยวคนอื่นตกใจแมันบอก
ใช่
พิลึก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 อ้วนขนาด
คนน้อยคนนี้คือ
โลกว่าพอเด้อตัวนี้
ดูนี่ล่ะ
ซุบ
หมาน เอาไป ยังมีเอาลง
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม
เฮ้ย
ฮ่า พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับวิถีชีวิตการทำมาหากิน นะครับหนุ่มพีชของเฮาก็ มาไก่ได้สู้เขาได้บ้านเฮามันแรง พีชเอ้ย เอานี่ โอ้โหโอ้หวานงามเว้ย
บ่นะ
นี่เราดำเอาแล้ว โอ้ไพ่ตะตาดผู้
โอ้โห
ดึง ตัวมันไทย
จัดไป
มันจีขว้างเขาได้เฮลพีดได้นี่
เออนี่โก้แพ้เครื่องนึ่งหมดแล้ว
เอากันมันออกไปเด้
ไอ้กระเชก่อนไหม
ไอ้เฮกูมันซื้อกันสดพอแห้งแล้ว
เต็มแห นี่
ปลาตองปลาตองนี่ เอ้ยพิษเอ้ยเข้าทางเจ้าแล้วพิษ บ่เห็นแล้ว
พี่ละพี่ละ
คู่แข่งไปแล้วพิษคู่แข่งไปแล้ว
จวดมันต้องพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตีนแหลงน้ำธรรมดาก็
โอ้โห เอาอีกแล้วครับ
เอาเครื่องนึ่งเลยป่ะพี่
อืม
โกแพ้มึงแหละ
เออ
ว้ายเลย
ปีหน้าดาวใหม่เฮนี่
มีอยู่แล้วล่ะพูดไปแล้ว
โอ้ยไปแล้ว
มันออกไปแล้ว
ดึงไวโพด
ลาด้วยแห่ลงน้ำหมดเดียว โอ้
เห็นแล้วครับเห็นตัวแล้วครับ
เอามีการปรากฏตัวให้
หูไปหูไปหู
เอ
หู
อ
คนในตื่นเต้นนี่ละ
ไปยังอยู่นานเลยอยู่
ทีมงานก็ชื่นใจขึ้นมาแล้วครับแต่จักสิเป็นของไผ่นะครับนะ อืม เอามาเป็น มาส่งกำลังใจให้น้องพีทนะครับนะออกไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ผ่านตามของเฮาโศกนักเลยครับช่วงนี้ปลาใหญ่ต่ำนะครับ คาดว่าจะน่าประมาณยี่สิบกิโลละปลาต่ำคาดเลยแห่เพิ่น ก็จะ
ไม่รวมขี้และไข่
เห็นโตแล้วนะครับนะก็มีกำลังใจแล้วทีมงานนะครับ แต่จักสิเป็นของไผ่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียกูได้ผัวเดี๋ยว
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับนะเมานองนะครับสี่พัน
ไปได้ระยะก่อน เออ ซ้อมอยู่ซ้อมมาหาซ้อมกี่อันละ
โดดน้ำเล่นอีกแล้วครับจานวัน
ต้องเลยนี่ไก่มึงต้องมาฮัดนี่
การแบบนี้
เฮ้ยจานวันลงแล้วครับ
มาลินน้ำนี่แหละ
ผิดสังเกตนะครับ เอ้า พันในก็หมดแล้วครับ
จางดินน้ำเลยเนาะวันเนาะ
อืมหมดแล้วครับหมดแล้วพี่น้อง
แต่ไว้มันเลิงตายแหงโลด
ในมุมนั้น ฮะ
กดไอ้ซอยปะอ้อยกลางกอ
เขาไล่ไปเมื่อกี้นี่ปลาใหญ่นะนะ หมดอีกแล้วครับ
อดอดจับมันแน่น
เอ๊ะ
ใช่มือบัดเฮบ่
โคตรครั้ง
โอ้โห เดี๋ยวเอาเก็บเก็บเก็บหามเพื่อลูกเพื่อเมียมากไกล
ของเรา
เพื่อเรา
ทางนั้นเริ่มมีการบลงรอยแล้วครับ มันมีอย่างเป็นเรื่องปกติของ เซียนแห่กลุ่มนี้นะครับ
ทีแรกคือคุยกันดีๆอยู่ว่าบ่ฮอดน้องไฟเนี่ยใหม่แล้ว
อัน อันตอนอยู่บ้านนี่โอ้ย
มาแล้วกันเหรอวะ
อ้อมล่อมอ้อมล่อมครับเก็บเงินรวบรวมเรียบร้อยแล้วตัวภัยตัวมั่นเลยบัดนี้ครับ พีดกันน้องก็เลย
มาลงน้ำนะเอาอย่างแล้วพันวัน
มาลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย
กินเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มุดแล้วบาดพันมุดแล้วบาดนี้
หนึ่งแล้วสองแล้วสามแล้ว
เอาบุญของพันตั้มเนาะตัวใหญ่บ่มุดลงไปเมื่อกี้นี้
โอ้โห สมเพิ่นมุดอยู่ได้ครับพี่น้อง
สมมุติดอกพันตั้ม
อ่ะเนี่ย
โอ้โห
นะครับ อือหือ
ใจนี้โอเคครับผม ธรรมดาของพันตำ
ผมยอมแล้ว
อ่าจันจันจันครับผมจัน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 
เลยได้ลงงมแล้ว
พันวันเดี๋ยวพันวันหมุดลงไปเอายังเอาไหมเขาให้เอาปลาบ่ได้ให้เอาไม้ขึ้นมา อย่าไปเฮ็ดห้าซอยซ่าเขา โอ้เฮ็ดห้าซอยซ่าเขาอีกเลยโอ้พันในหัวสนแล้วลุยอย่างเดียว
ก็หิน
ว่าหินโอ้โหนึกว่าตั้งใจลงไปงมป่า
ผ่านในนี่เฮ็ดผมลายเทื่อแล้วครับคอนเทนต์นี่
โอ้ จัดไป
โตเฮาคาก็มี ถ่ายไปเก้ากว่านาที ไปแล้วเพื่อนเบา เออไปเลยไปเลย
จะเรื่องเขาเรื่องอ่ะเอาอันนี้มาพิดอัน เคสมาพิดอัน ตัวนี้เป็นตัวเปิดตัวภาคข้างด้วย
นะครับ ก็ โอ้โหลุงติ้งมาแล้ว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 ลุงติ้งโอ้พดละโพโพโพ โพ ภายในคือพดบอกบอกไปนั้น
ปลาดุก
ปลาดุก อืม
ไอ้นายหลีกเลี่ยงปลาที่มีเงี้ยงเด้อ
ปลา ของแสลงเจ้าได้บ่
หากระลงได้ได้หลีกเลี่ยงปลามีเงี้ยจะเอาเด็ดขาดให้
อือหือปลาดุกปลาดุกปลาดุกครับปลาดุก
ให้พานปวด
เหมือนเดิมครับพันนก มานขนาด
หมาเหมือนเดิม
แต่
หมาเหมือนเดิม นี่เหมือนหมานี่หมาเหมือนเดิม
ไส้นี่ไส้ซอกเก็ตนะครับ
ใส่ตากแดดครับ
เบืองกระด้งขนาดไส้นี่
อืม
ตากแห้งแล้ว
อืม
หมูฟูงญาติมิตรกับสิลาย ปิ้งทอด
โอ้ยถอดแก้มตามุงจะเบิ่งเถอะ
อืมดูนี่
ตัวน้อยเราก็ปล่อยมันไม่
สมพอจึงเบาทีมงานเมียจมเนาะเอาแต่ปลาซ้ำนี่ไปให้เมีย
เมียบ่เฮ็ดเมียขายเมียวะ
ทางแพ้เลย
เอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับมาอย่างเร็วเลยครับมาอย่างเร็วเลยครับ เล็งครับเล็งครับเล็งครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
คุณมาติ๊ก
กลัวแพ้เขาคักๆโอ้โห
โอ้พันติ๊กนะซ้อนอย่างเดียว
เอาแล้วครับ ลุงติ้งเอาแล้วครับโอ้โห ใครจะเป็นผู้โชคดีเราก็จะ ปลาตัวใหญ่นี่มีลายตัวอยู่นะครับแต่ยังคนน้อยซื่อๆครับ กับลุงติ้งนี่ กะ
ไม่ไหวไม่ไหว เคโลฮอนี่เลย
อือหือ อือหือกวบแล้วครับพานในกวบคืนครับ งวดก่อนลุงติ้งกวบพานในนะครับงวดนี้พานในกวบลุงติ้งพี่น้องเอ้ยเบิ่งเขาเฮ็ดใส่กัน
ยังเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
คืนคืนทันควันเลย
มีการเอาขึ้นอีก
แมน โอ้พันตั้มเอาแล้วพันตั้มเอาแล้ว โอ้โห
สรุปแล้วก็เข้ากระยัง พานตั้มครับผม
อืม
ไอ้ช่อนจะไปไหน โอ้ยช่อนโอ้โหพานตั้ม
ผ่านวันซ่อนควันเลยครับ
ที่เหลือก็ ทำหน้า
เมื่อใบนกเฮาเบิดกำลังเจอละ
มันอยู่ในแห่เขาดิ
เฮาแห่เขาแล้ว ผูกควันดำจนหึ่นนั่นวะ
โอ้โห
โอ้ยอย่าเยื่องไปหลายกองอะอย่าเยื่องไปทางนั้นมันเห็นปลาเขาฮะ อายเขาได้บัตรห้าหกร้อยปลามีพอโลฮะ
อือหือป่วยป่วยผู้ไซโล ปานิน
ชื่นใจแล้วชื่นใจแล้วชื่นใจแล้ว
โอ้ยโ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 ย โอ้ยมาแล้วพันนก
ปอบลู
เอาละงานนี้ไม่เจ็บตัวอีกแล้วครับ
เรียกป่วยมาสิ โอ้โห
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวกล้องมาใส่
น้องเอ้ย
ปลอดภัยไปก่อนชีวิต ฟ้าฟ้าเข้าฟ้าเลยนะ
โอเคเดี๋ยวจะเฝ้าไว้ให้ ปล่อยเลยบ่ อืมพี่น้องเอ้ย ไซยักษ์นะครับไอช่อนนะครับ อืม โอ้ ตัวนี้ เกือบสองโลเป็นพี่น้องเอ้ยลึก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 
บาทมันถือนะ
มันกว้างๆอะนะ
โอ้กัดกูขาดขนาดเลย อุ๊บกัดแขนเลยโค้งเลย
อืม โลกว่าไปแล้วเนาะตัวนี้
น่าจะถึงครับ
ถึงแล้วโลครึ่งนะถึงแล้ว
จะถึง ถึงแล้วครับ
โอ้โห
เป็นอะไร เก็บได้บาทเออยังไงมืออุ้ยโอ้
เก็บเลยครับเก็บเอากัดอีกแล้วโอ้ยป่าอย่างก็กัดคนมานี่
ปานปากกาด
อืมอย่าว่าดังร้ายเขาให้คิวเจ้า <laughs> มุดบัวรีบัวแล้วก็ยังบ่ได้ เจ้าว่าในตะลิ่งนี่มันได้เสยไหม สองตัวแล้วนองนี้นะครับพันตั้มตัวหนึ่งพัน พันนกตัวหนึ่ง
สงสัยบักนี่เรากินปลาน้อยเบิดเลย
โอ้ไปรวม
โอ้ยมันปั้นแต่งให้ค่อยแล้วอันนี้ พยายามพยายามถือแห่เขามันออกพยายามถือแห่เขามันอยู่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งกับมันที่ใหญ่เฮาตัวเก่าอยู่บ่กิโลครึ่ง
นี่ออตัวแรกมีเยอะกว่าโอ้ชูซีได้เรียนแม่เดียวกันอยู่ท่านเลย
โอ้โห บอบอรุดอยู่รุดอยู่รุดอยู่
รุดรุดเออแต่รุดตัวนั้นอยู่
รุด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  โอ้โห
ใช้กำลังงามครับ
หนึ่งโลนะครับ
โอ้ยสองตัวแล้ว
สองตัวปั้นทุน
หวานเจี๊ยบ
ผ่านนกผ่านนก
เอาอยู่เขาบอกเอาตัวนี้ก็ได้เขาเอาเสีย
ย่านว่าถือตัวอยู่นั้น
ยังยังยังทำโอ้ยทำนี่ก็ดีเจอว่าแห้งแล้ว
มานมานมานแล้วสองตัวแล้วปะคอ
ห่าน เอา
พาน ไม่พอใจที่นี่เดินไปข้างหน้า
ทั้งทั้ง
เดินไปอีกแล้วจ้องอีกแล้ว จ้องอีกแล้ว มาดูนะครับวงสวิงของเขา
เบาๆครับเบา
โอ้โห อีกแล้วอีกแล้วพี่น้องอีกแล้ว ตัวที่สามแล้วพันนก
ตัวที่สามแล้วครับ
เดียวสามก็จะโพดไป
ไงวะ เบลวันนี้เราเข้าบ้านได้ใช่ไหม
โอ้โห
ตายห่า
พี่น้อง เบลอเลยครับผมโอ้โหพี่น้อง
โอ้ตามชอบพร้อมโยก
อุ่นรูนเลย
อือหือบอกแล้ว
เฮ้ย
คอยบอกแล้ว
มาเจอ อี บี สองครับผมตัวเบลอเลยพี่น้องเอ้
พี่น้องเอ้ย
เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่ในหิมบ่
ย ว้าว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 
ตัวนี้น่าจะได้นะสองโลน่ะ
ว้าว ว้า
มีต้องเซกำลังไปงมน้ำ
ว ขอแสดงความยินดีด้วยครับผมพันนก
นั่นโอ้
เอาข้องมาใส่แล้วเอาข้องมาใส่แล้ว
ไม่มาเอาอีหลีมันนี่ก็ดี
เอาข้องมาใส่แล้วเอาข้องมาใส่แล้ว
ต่อย อี
อื
ว้าว
ม
จัดไปพันนกโอ้โหน่าจะใช้นี่น่าจะสองได้เนี่ย
เพิ่มไปเพิ่มเพิ่มป้าว่าคือเมฆ
อื
เห็นหรือยัง
เดี๋ยว
ม
เห็นตัวหรือยัง
ตอนนี้ขอถ่ายหน่อย
ช้าๆหน่อย
เห็นตัวหรือยัง
หนึ่ง
เร็วๆมันจะลงน้ำนี่ฮะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาปากกานี่
ถ่ายรูป
โอ้กูเป็นดารา
อืม
หนึ่ง
อยู่เนาะนี่
หนึ่งสองสามไอ้
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับตัวที่สามนะครับสองโล
นั่น แจ็คมีสนใจซื้อปลากูเป็นคอนเทนต์บ่วะ
เฮ้ยมันสั่งแล้วมันสั่งแล้วใครตัวใหญ่มันเอาหมดแต่นี่
อืม
เป็นคอนเทนต์แล้วก็กูกินน้ำพร้อมได้
ติดต่อของพี่ตั้มเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วครับตัวที่สามนะครับพันนก
ค่าคอนเทนต์น่ะ
เฮ้ย
ตัวแรกโลครึ่งตัวที่สอง้
โอ อย่างนี้เมียกลับไปเมียไม่จมแน่นอน
โล หน่อยๆ
มาสรรหาปลาเลี้ยงได้แต่ปลาปล่อยโอ้ไอ้ได้แต่ปลาอีธรรมชาตินบานนี้
อืม ใส่เสื้อตัวละห้าร้อยมันก็สมราคาสิครับ
กลับไปงานนี้เมียไม่จมแน่นอนไหมพานกไหม
โอ้ย
พันนก
ถือว่าปลอดภัยรอดแล้ว
รอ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  มือแรงปลอดภัยบอประปู
เอามา
อ้าว
ว้าว
หักแล้ว
ธรรมดาผมใจนี้ ห้องยี่ยี่ยี่มันจะโอ้โหครับวิ่งมาเลยครับผม
ยังปลาตัวนี้ยังคนละตัว
ต้องใส่ถุงมือก่อน
หมดแล้ว ซุมนั้นต่างหาคอยจะหาดึงเฮนี้
โอ้โห ท่อเดียวเลยครับของเจ้านก
โอ้
ตัวหลังนี่
ยังไงครับผม
โอ้โห
คุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
อือหือ
คุ้มแล้วครับผมคุ้มแล้ว
โอ้ ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ไงวะ
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
ไงความวะ
อืม อืม
ได้การครับผมเอ้
ดีมาบี้เก็บเอาแม่ปลามึงนี่
อืดลืดอาดลาดเลย
ใจเย็น
อือหือ
เก็บของมึงเอาละกับเจ๊บี้
มีคู่แล้วครับ คนเรามันต้องมีคู่
อื
เดี๋ยวนะ
ม ผ่านตาม
ว้าว โอ้โห้โอ้โห
โอ โอ้
ใส่ต้องต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับผม
สอดเหงือกอีกสอดเหงือกอีกอุ้ย
อันของคือว่าผมมีประโยชน์ครับมาต้องไปย่างไก่อย่างเดียว
สุดยอดพันตั้ม
ไปครับผม ยัง
แล้วครับพันป่วยครับ
ตุ้มมาตุ้มมาตุ้มตุ้มเนี่ยโอ้โหป่ายโอ้โหื
อ ม พันป่วยโอ้ย
โอ้
โอ้โหคู่แรกผม
ดึงเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
โดนแล้ว โอ้โหได้แล้ว
ย
โอ้โห
อาหารขึ้น
โวย
โอ
มาผม
มา
้ยป่วยมาป่วยเกิด
โวยมาตัวเดียว โอ้
อ๋อ
โอ้ย
เพื่อนรักเพื่อนรักผมโอ้โห
สู้สูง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 
วันนี้คู่แรกผมจัดไป้แล้วครับหนึ่งโอ้โห
โอ ย
โอ้โห
ไซส์โลกว่ากับสองโลครับผม
โอ
โอ้โห้
ย
พี่พี่ลูกพี่เป็นไงเป็นไงลูกพี่ไอ้กอดดีนะครับ
มาป่า
กอดดีๆนะครับหันหน้ามาหน่อยสิครับ
โอ้โห อย่างเทพเลยลูกพี่
อืม
ในที่สุดป่วยมาก
ผม เก็บเชือกโอ้ได้เลยครับพี่ลูกพี่
วันที่ผมรอคอยก็มาถึง
โอ้โห
อืม
พี่ผมเด็ดๆเลยครับ
โอกาสเป็นของคนที่รอ
ไป
อืม
โอ้โห อ้าวคู่แรกผมทำงานแล้วทุกคนทุกคนทุกคนครับผมทุกคน
พูด เดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยเป็นครูแท็กแล้วนะไอ้จำไม่ได้ฮะนะ
ไอ้ทุกคนนะครับทุกคนครับดูนะครับดูนะครับนี่ครับ
อ๋อ
คู่แรกผมครับคนนี้คู่แรกผม
ป่วยไปแล้วครับ
โอ้ยตัวนี้แจกข้าวได้ป่วย ไอ้บี้ไอ้แบ่งไม่ได้นะตัวนี้ฮะ
มาผ่านในเด้ครับ มิสมอย
เดียวนั่นแหละ
ตัวนั้นละมันออกมานะ
โอ้ยเฮียกูคนจะมีหัว
มันบ่ถึงให้เจ้าว่านบ่ถึง อันนี้ผัดว่านบ่ถึงอันนี้ผัดว่านผัด
เฮ้ยจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาปลาเขาก่อนพี่ตัวน้อยมันมีที่ไหน
อืมไปแล้วครับพี่น้องเอ้ยผู้ผู้ผู้ ลิงทิ้งลิงทิ้งลิงทิ้งไปแล้วผู้ ขอแสดงความเสียใจกับพานในด้วยนะครับ
โอ้อุตส่าห์มีโอกาส
ไม่เป็นไร
ว่านไม่ถึงนะครับ
ก่อนมีหอด พี่ตุ่ม
ว่านบ่ถึงพานในพี่น้องเอ้ย โอ้โถ มือหนึ่งก็คือมือหนึ่งอยู่ดีฆ่าไม่ตายแม่นบ่
น้องนังครับ
อืม โอ้โหพี่น้องเอ้ยผู้ ถึงกับต้องอุ้มไปเลยครับไอ้ช่อนยักษ์
โอ้ยเอ้ยอีหลีเอ้ยมึงนี่อยู่กับกูจนตลอดชีวิตแล้วอีหลีเอ้ย
โอ้โหสู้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 หน่อยสู้หน่อย
โอ้ย
หันป่วยมือหนึ่งก็คือมือหนึ่งอยู่ดี
โอ้
เอ
ย
อ
รวยไปหาไม้มาคัดเลยพี่เอ้ยบาดนี้เถอะ
อย่าฟาวเอาตะลีลงซะก่อนแกห่วงจะทิ้งปลาน้อยที่ลูกพี่จัดไปครับผม
จกเอามาคอยเบิ่งนู่นในในกระสอบจกมาคอยเบิ่งแน่
กูธรรมดาซาวตาครับผม
โอ้มือหนึ่งมือหนึ่ง
กูได้สองร้อยห้า
ออกไฟจนเป็นเหล้าเนาะ
ไปแล้วครับ
มันมีเหม็นเหได้นะ
ไผ่ไผ่ออกไปพูด เครื่องหน้าแหละเอาเลย
เอาไม่รุด เอาดึงดึงซื้ออันนี้ให้ดู
อ๋อ คุ้มอยู่ดี
โอนขนาด
โอ้หนึ่งสองมีแต่ตัวอ้วนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้
คุ้ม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 ดอกนี้
ไปจนได้เนาะ
อืม นะครับ ก็ได้ เบิ่งแล้วก็สุดยอดนะครับ ได้เวลา
ไปทำงาน
กับทำงานแล้วนะครับ ทุกคนกับหมานทุกคนนะครับ
ได้ได้ได้หาได้เวลาหน่อยกันต่างกันไป
ช่องบาบี้ก็ แควเงี้ยวแควเงี้ยวอยู่น้ำกันนี่ละแต่ว่า อย่าลืมไปติดตามเพื่อนนะครับช่องบาบี้ผู้ไทย น้องนี่ก็ สี่พันมันก็โอ้
บืนตาย
บืนตายนะครับ มันก็เป็นวิถีชีวิตของคนหาปลา
ทีมงานบืนตาย วิถีบืนตาย
ปลาอยู่ในน้ำมันมีใครเห็นหรอกว่าน้อยว่าหลายครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล สวัสดีครับ